น้องอันก็จะทำให้เป็นปัญหาแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำเนี่ยตื้นเขิน
โอ
รวมทั้ง้ตะกอนดินต่างๆเนี่ยอาจจะทับถมอยู่ที่แหล่งแหล่งที่อยู่อาศัยของเราก็ได้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำลายแหล่งที่วางไข่ของสัตว์น้ำด้วย เห็นไหมมันเริ่มกระทบไป
อืม
ทั่วไปหมดเลย
ใช
ไม่ใช่แค่มนุษย์ไง
่
สัตว์ต่างๆด้วยก็เหมือนกันน้องอัน
อืม
ดังนั้นนะอีกทั้งยัง ที่สำคัญคืออีกทั้งยังเป็นตัวกั้นแสงแดด ต่างๆเนี่ยนะคะที่จะส่องลงสู่พื้นน้ำใช่ไหมจริงๆคือบางทีแสงแดดเนี่ยทำให้สัตว์ต่างๆเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็
ค่ะ อ๋อ ใช่
พืชในน้ำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอยู่ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ
อืม อื
นอกจากนี้นะคะปัญหาความเสื่อมโทรมของดินเนี่ยอันเนื่องมาจากสาเหตุดั้งเดิมทางธรรมชาติก็คือการมีสารพิษที่เกิดขึ้น
ม
สารพิษที่ มันเกิดขึ้นอยู่มาพร้อมกับการเกิดดินเนี่ยมันอาจจะมีมาบ้างอยู่แล้ว
อ
นะคะอย่างเช่นมีโลหะหนักมีสารประกอบต่างๆที่เป็นพิษนะคะซึ่งจะทำให้ดินเนี่ยดินเค็มดินด่างดินเปรี้ยวจัดแบบเนี้ย
ืม อืมค่ะ
ซึ่งในแต่ละพื้นที่มันอาจจะมีมาตั้งแต่เกิดเริ่มต้นอยู่แล้วแบบนี้นะคะโดยเฉพาะปัญหาการแพร่กระจายของดินเค็มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้
นะคะซึ่งก็เป็นการดำเนินกิจกรรมของอ่างเก็บน้ำในบริเวณที่มีเกลือหินสะสมอยู่มากๆอันนี้ก็
อืม อืม
จำไว้เป็นความรู้น้องอันนะคะน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะคะมันก็จะซึมลงไปละลายเกลือหินใต้ดิน
ค่ะ อา โอ้
อืมแล้วก็จะไหลกลับคืนสู่ผิวดินบริเวณรอบๆการผลิตเกลือสินเธาว์ในเชิงพาณิชย์การสูบน้ำเกลือใต้ดินขึ้นมาต้มหรือตากแบบนี้นะคะก็จะทำให้
อืม
ปัญหาดินเค็มแพร่ขยายออกไปเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกนิดนึงสำหรับปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรดินนะคะแล้วก็ยังมีสาเหตุอื่นๆก็คือเป็นสาเหตุมาจากสารพิษต่างๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สิ่งสกปรกที่จากภายนอกปะปนอยู่บนดินอย่างเช่นขยะจากบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเงี้ยน้องอันสารเคมีตกค้างจากการใช้ปุ๋ยทำนาทำพืชทำสวนทำไร่แบบเนี้ย
อื มค่ะ อ๋อ อื
นะคะซึ่งก็ตกค้างจากยากำจัดศัตรูพืชแบบนี้ด้วยอันนี้ก็มีสาเหตุเหล่านี้แหละล้วนแต่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเห็นไหมว่าภาพมันจากเล็กๆมั่นขยายวงกว้างมากขึ้นไปถึงภาคเศรษฐกิจเลย
ม อื ม ใช อ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทรัพยากรที่ดิน
ืม อ๋อ
ทรัพยากรที่ดินอันนี้นะทรัพยากรที่ดินใช่ค่ะปัญหาการใช้ที่ดินไม่เหมาะสมกับสมรรถนะของที่ดิน
อันนี้ที่ดินใช่ไหมคะ อืม
เข้าใจปะ
ไม่ค่ะพี่ปุ้มช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น
อา
การใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมอย่างไม่ถูกหลักวิชาการแบบนี้
อ๋อ
นะคะคือการขาดการบำรุงดินการปล่อยให้ผิวดินเนี่ยปราศจากพืชปกคลุม ทำให้สูญเสียความชุ่มชื้นในดินไปนะคะการเพาะปลูกที่ทำให้ดินเสียการใช้ปุ๋ยเคมีการใช้
อืม
สารกำจัดศัตรูพืช
อืม
เพื่อเร่งผลผลิตเพื่อทำให้ดิน มันสิ่งเหล่านี้มันทำให้ดินเนี่ยเสื่อมคุณภาพไป
อืม
แล้วก็มีสารพิษตกค้างอยู่ในดิน
โอ้
รวมถึงการบุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินในเขตป่าไม้บนพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงๆเนี่ย
อืม
รวมถึงปัญหาการขยายตัวเมืองลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของการทำเกษตรกรรมนะคะแล้วก็การนำมาใช้เป็นที่อยู่อาศัยที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้น้องอันหรือว่าการเก็บที่ดินไว้เพื่อเก็งกำไรหลายๆคนเนี่ยเก็บไว้แบบเป็นที่รกเชียแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรคือเก็บไว้เก็งกำไร
ค่ะ อืมค่ะ อืม อา อ๋อ
สำหรับหลายๆคน
ค่ะ
โดย ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์แต่อย่างใดเลย
อ้าว
นะคะก็นอกจากนี้เนี่ยการเพิ่มขึ้นของประชากรประกอบกับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ทำให้ความต้องการใช้ที่ดินเนี่ยเพื่อการขยายเมืองขยายอุตสาหกรรมเพิ่มจำนวนตามประชากรไปด้วย
อืม อ
ในปัจจุบันนี้เราจึงจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างเอ่ยหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเอ่ยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะคะโดยปราศจากการควบคุมการใช้ที่ดินภายในเมืองให้เหมาะสมซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในเมืองใหญ่ๆหลายๆประการนะคะอย่างเช่นการปัญหาการตั้งถิ่นฐานปัญหาแหล่งเสื่อมโทรมเราก็จะเห็นแหล่งเสื่อมโทรมในข่าวบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เป็นปัญหาแหล่งเสื่อมโทรมกันไปหรือว่าปัญหาการจราจรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าปัญหาสาธารณสุขขยะมูลฝอยหรือว่าการบริการสาธารณูปโภคเนี่ยไม่เพียงพอ
ืม ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ
ต่อ
ืม
คนทั้งหลาย
โอ้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งทรัพยากรแหล่งน้ำนี่หันไปดูน้ำข้างหลังนี่
<chuckles> มีปลาด้วย
นะคะเราก็จะอยู่เห็นไหมเราจะเห็นสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราจริงๆนะคะทรัพยากรแหล่งน้ำเนี่ยนะน้องอันการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเพื่อกิจกรรมต่างๆเนี่ยยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะซึ่งก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละกิจกรรมอีกนั่นแหละนะคะก่อให้เกิดความยุ่งยากต่อการ
อืม
จัด จัดการทรัพยากรน้ำแล้วก็ พัฒนาแหล่งน้ำซึ่งความขัดแย้งดังกล่าวนี้มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าจากปริมาณน้ำที่กักเก็บได้เนี่ยมีจำนวนจำกัด
อืม ค่ะ อ๋อ
ของปัจจุบันนี้นะเพราะว่าปัญหาแบบขาดแคลนน้ำก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะเนาะดังนั้นเนี่ยน้ำมีจำกัดแต่ความต้องการเนี่ยมีเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยเพราะประชากรมากขึ้นคนมากขึ้นการต้องการใช้น้ำก็มากขึ้นไปด้วยดังนั้นมันก็อาจจะไม่เพียงพอทางด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ผลทำให้น้ำเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการ
อืม
นะพอนึกออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าน้ำไม่พอเนี่ยเป็นยังไงบางทีนะคะหื
อ ม
รือว่าความสามารถในการเก็บกักน้ำของ ดินตามธรรมชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีปริมาณน้ำเนี่ยบางส่วนสูญเสียไปเพราะว่าปนเปื้อนจากน้ำเน่ากากของเสียจากโรงงานนะคะทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำที่มีอยู่เนี่ยได้อย่างเต็มที่น้องอันอีกทั้งรวมถึงการใช้ทรัพยากรน้ำนะคะเป็นไปอย่างไม่ประหยัด
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อ๋อ
และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองเพราะหลายคนไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้ไง
อื ม ใช่ค่ะ
แค่ใช้ตามความต้องการของตัวเอง่
ใช
ใช่ไหมแต่ว่าเราลืมมองไปว่ามันได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนบางทีเราล้างมือเนี่ยไอ้น้ำล้างมือเราอาจจะไปรดน้ำต้นไม้ต่อก็ได้นะคะ
อา ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์ต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มองว่าน้ำที่ใช้เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดแค่ไหนยังไงเนี่ยนะคะก็จะก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งได้น้องอันนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นปัญหารุนแรงมากยิ่งขึ้นสาเหตุสำคัญก็คือการทำลายพื้นที่ป่าไม้
อื ม อืม ค่ะ อืม
เพราะป่าไม้เป็น แหล่งต้นน้ำลำธาร
อ๋อ <chuckles>
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าถ้าต้นไม้ไม่มีน้ำไม่มีป่าไม่มีน้ำก็ไม่มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะดังนั้นเนี่ยต้นไม้ป่าไม้จึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารขาดแนวทางในการพัฒนาแหล่งน้ำสอดคล้องกับความต้องการการใช้น้ำและศักยภาพของแหล่งน้ำนะคะดังนั้นการบริหารจัดการก็ยังไม่มีระบบที่ชัดเจนต่อเนื่องนะคะจึง
อืม
และประสานให้สอดคล้องกันมันเลยก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับ
อ๋อ
ทรัพยากรเรื่องของแหล่งน้ำนะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นทรัพยากรของเรานะทรัพยากรรวมไปถึงทรัพยากรธรณีนั่นก็คือ
โอ้
พื้นดินเหล่านี้นะคะการนำทรัพยากรธรณีเนี่ยทั้งในรูปแบบของธาตุพลังงานเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าธรณีนะคะซึ่งจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมเป็นอย่างมากน้องอันโดยเฉพาะการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นน้ำลำธาร
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะทำให้เหมืองแร่เนี่ยทั้งบนบกและในทะเลอย่างเงี้ยนะคะการนำถ่านหินลิกไนต์มาใช้แล้วก็รวมถึงการพัฒนา การนำการการพัฒนานำปิโตรเลียมขึ้นมาใช้
อืม
ซึ่งก็อยู่กลางทะเลนู่นใช่ไหม
โอ้ ใช่ค่ะใช่
เพราะว่านำขึ้นมาใช้ทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลนะคะได้ก่อให้เกิดปัญหาน้ำเสียแล้วก็
อืม
ดินตะกอนปัญหาเรื่องฝุ่นอากาศเป็นพิษ ปัญหาดินเสียอย่างเงี้ยนะคะสาเหตุสำคัญก็คือการใช้เทคโนโลยีได้อย่างไม่เหมาะสมแล้วก็การละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎ
อื ม อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนก็อย่างที่เป็นข่าวมาก็มีแบบไม่ทำตามกฎนี้กฎนั้นก็ผิดกันไปแบบนี้
อืม มันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่าหรือพระราชบัญญัติที่มีนะคะที่เกี่ยวข้องในการควบคุมป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา
อืม อืมค่ะ อืม